หนังสือ All City Will Be No More หรือเมืองทั้งหลายจะไม่เหลืออยู่อีกต่อไป พระเจ้ากำลังมองหาผู้เฝ้าระวัง มีคาวูด
บทที่ สิบเอ็ด สภาพของชุมชนของเรา การทรงเรียกของผู้เฝ้าระวังในวงเล็บ Watchman มีองค์ประกอบที่ชัดเจนเกี่ยวกับชุมชน แม้ว่าจะเริ่มจากการปฏิสัมพันธ์ส่วนบุคคลระหว่างพระเจ้าและผู้เฝ้าระวัง แต่พันธกิจหลักคือการรับใช้ในชุมชน พระเจ้าทรงตั้งผู้เฝ้าระวังขึ้น เพราะพระองค์ทรงรักชุมชนของมนุษย์ และพระองค์ต้องการปกป้องพวกเขาผ่านนิมิต การอธิษฐาน และข้อความของผู้เฝ้าระวัง ดังนั้นเมื่อเราได้ยินคำปรึกษาจากพระเจ้า เราอาจเริ่มต้นด้วยคำถามว่า ข้าพเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง แต่เราต้องเปลี่ยนเป็น พวกเราเป็นอย่างไรบ้าง อย่างรวดเร็ว เมื่อข้าพเจ้าใช้คำว่าชุมชน ในวงเล็บ community ข้าพเจ้าหมายถึงสิ่งนี้ในหลายๆด้าน โดยทั่วไปข้าพเจ้าหมายถึงประเทศ และเมืองที่พระเจ้าทรงมอบหมายให้เรา ข้าพเจ้ายังใช้คำนี้เพื่ออธิบายชุมชนในลักษณะใดๆ ที่พระเจ้าทรงเชื่อมโยงคุณไว้ด้วย ซึ่งรวมถึงคริสตจักรของคุณ กลุ่มเพื่อน ครอบครัว และการสมรส ชุมชนคือพื้นที่ใดก็ตามที่ก้าวออกไปจากตัวคุณเอง และมีผู้อื่นเข้ามามีส่วนร่วม ในความสัมพันธ์ที่มีความหมาย ในขอบเขตเหล่านี้ เรามีความรับผิดชอบที่จะดำเนินชีวิตแบบผู้เฝ้าระวัง คือการมีความไวต่อการพยากรณ์ การอธิษฐานทูลขอ และการเชื่อฟังพระมหาบัญชา ในฮีบรูบทที่ สิบสาม ข้อที่ สิบเจ็ด พระคัมภีร์อธิบายบทบาทของผู้เฝ้าระวัง ที่ผู้นำมีอยู่ในคริสตจักรว่า จงนบนอบเชื่อฟัง บรรดาผู้นำของท่านทั้งหลาย เพราะว่าพวกเขาดูแลรักษาจิตวิญญาณของพวกท่านอยู่ อย่างคนที่ต้องถวายรายงาน จงให้พวกเขาทำงานนี้ด้วยความชื่นชมยินดี ไม่ใช่ด้วยความเศร้าใจ ซึ่งจะไม่เป็นประโยชน์แก่พวกท่านเลย ผู้นำภายในพระกายของพระคริสต์ไม่ใช่แค่เพียงผู้พูด ที่ปรึกษาหรือผู้บริหารเท่านั้น พวกเขาคือผู้เฝ้าระวัง พันธกิจของพวกเขาคือ การดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับพระเจ้า โดยตระหนักทั้งในคำปรึกษาของพระองค์ และสภาพของคริสตจักร ผู้นำเหล่านี้ทำหน้าที่เคลื่อนไหวอยู่ระหว่างทั้งสอง เมื่อพวกเขามองสภาพของคริสตจักรผ่านมุมมองของพระวจนะของพระเจ้า พวกเขาก็นำคริสตจักรให้ห่างไกลจากอันตราย และเข้าสู่ความบริบูรณ์และสุขภาพดีตามพระสัญญาของพระเจ้า แม้ว่าผู้นำจะมีบทบาทเฉพาะในฐานะผู้เฝ้าระวัง แต่พวกเขาไม่ใช่คนเดียวที่มีความรับผิดชอบ แต่ละคนในเราทุกคนมีความรับผิดชอบต่อพี่น้องในองค์พระผู้เป็นเจ้า ในปฐมกาลบทที่สี่ เราพบเรื่องราวของคาอินและอาเบล เรื่องราวน่าเศร้าที่ความริษยาของคาอิน ผลักดันให้เขาฆ่าน้องชายของตนเอง สังเกตคำตอบของคาอินเมื่อพระเจ้าทรงถามเขาว่า พระเจ้าตรัสกับคาอินว่า อาเบลน้องชายของเจ้าอยู่ที่ไหน คาอินตอบว่า ข้าพเจ้าไม่ทราบ ข้าพเจ้าเป็นผู้ดูแลน้องชายของข้าพเจ้าหรือ วงเล็บในปฐมกาลบทที่สี่ข้อที่เก้า คำภาษาฮีบรูสำหรับคำว่าผู้ดูแลคือ ชามา ซึ่งเป็นคำเดียวกับที่แปลว่า ผู้เฝ้าระวัง ในอิสยาห์บทที่หกสิบสอง ดังนั้นเมื่อคาอินถามพระเจ้าว่า ข้าพเจ้าเป็นผู้เฝ้าระวังน้องชายของข้าพเจ้าหรือ คำตอบคือ ใช่ คาอินเจ้าคือผู้เฝ้าระวังน้องชายของเจ้า มิฉะนั้นพระเจ้าคงไม่ทรงถามคำถามนั้น หากพระเจ้าทรงถามเราว่า พี่น้องของเจ้าหายไปไหน น้องสาวของเจ้าอยู่ที่ไหน เราจะตอบว่าอย่างไร เราจะรู้วิธีตอบหรือไม่ หรือว่าเราหมกมุ่นอยู่กับปัญหาของตนเองมาก จนไม่เห็นผู้อื่น คุณจะเห็นว่าเมื่อเรากลายเป็นผู้เฝ้าระวังของตนเอง นั่นจะเป็นการเตรียมเราให้เป็นผู้เฝ้าระวังเพื่อผู้อื่น เมื่อคุณถามตัวเองอย่างสม่ำเสมอว่า ข้าพเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง สิ่งนี้จะเตรียมคุณให้ถามว่า พวกเราเป็นอย่างไรบ้าง อาจฟังดูขัดกับสามัญสำนึก แต่เป็นความจริง คาอินไม่สามารถเป็นผู้เฝ้าระวังของอาเบลได้อย่างแท้จริง เพราะเขาไม่ได้เป็นผู้เฝ้าระวังใจตนเองก่อน ก่อนที่คาอินจะฆ่าอาเบล พระเจ้าได้เตือนเขาว่า บาปก็หมอบอยู่ที่ประตู อยากตะครุบเจ้า เจ้าจะต้องเอาชนะบาปนั้น ปฐมกาลบทที่สี่ข้อที่เจ็ด พระเจ้าทรงเตือนคาอินว่า บาปอยู่เพียงแค่หน้าประตูหัวใจ พร้อมที่จะบุกเข้ามา คาอินกลับปฏิเสธที่จะเห็น หรือปฏิเสธที่จะดูแล ผลลัพธ์คือความโกรธที่บังตา ทำลายทั้งเขาและน้องชายของเขา การปกป้องหัวใจของคุณคือการแสดงความรัก ไม่เพียงเพื่อคุณเองแต่เพื่อชุมชนของคุณด้วย เมื่อคุณฟังคำปรึกษาของพระเจ้า มันจะเตรียมคุณให้มองเห็นสภาพผู้อื่น และเมื่อคุณมองเห็นสภาพของเขาด้วยสายตาแห่งความรัก สิ่งนั้นจะนำไปสู่การอธิษฐานทูลขอ ในวงเล็บ intercession เพื่อปกป้องและสนับสนุนพวกเขา ผู้ทูลขอหรือผู้กล่าวโทษ พระเยซูทรงเป็นตัวอย่างว่า ควรเป็นผู้เฝ้าระวังเพื่อผู้คนรอบข้างอย่างไร ในลูกาบทที่ ยี่สิบสอง พระองค์ได้ทรงพยากรณ์ล่วงหน้าว่า ซาตานกำลังเตรียมโจมตีเปโตร พระเจ้าตรัสว่า ซีโมน ซีโมน ซาตานได้ขอเจ้า เพื่อไปฝัดร่อนเหมือนร่อนข้าวสาลี ในวงเล็บข้อที่ สามสิบเอ็ด พระเยซูทรงเห็นการโจมตีกำลังจะมา และทรงรู้ว่าเปโตรมีจุดอ่อน พระองค์ทรงทำอย่างไรกับข้อมูลนี้ พระองค์อธิษฐานว่า แต่เราได้อธิษฐานเพื่อเจ้า เพื่อความเชื่อของเจ้าจะไม่เสื่อมถอย ข้อที่ สามสิบสอง พระเยซูไม่ได้เพิกเฉยหรือไร้ความรู้สึกต่อสิ่งที่เปโตรกำลังจะเผชิญ ความไวต่อการพยากรณ์ของพระองค์ผลักดันให้พระองค์อธิษฐานด้วยความรักเพื่อปกป้อง นอกจากนี้พระเยซูยังตรัสถ้อยคำแห่งชะตากรรมที่พาเปโตรก้าวพ้นการโจมตี เมื่อเจ้าหันกลับมาแล้วจงเสริมกำลังพี่น้องของเจ้า ข้อ สามสิบสอง พระเยซูทรงรู้ว่าเปโตรจะล้มลงเพราะการทดลอง แต่พระองค์ทรงมองลึกกว่านั้น เห็นถึงชะตากรรมและตัวตนตามคำพยากรณ์ และทรงอธิษฐานเพื่อเขาตามความจริงนั้น เราดูแลพี่น้องในแบบเดียวกันนี้หรือไม่ เรามีความตื่นตัวฝ่ายวิญญาณพอที่จะรับรู้ได้หรือไม่ว่า ใครบางคนรอบตัวเรากำลังเผชิญการทดสอบ การทดลอง หรือการโจมตี และหากเรารับรู้เราตอบสนองอย่างไร เราอธิษฐานทูลขอเพื่อเขาหรือ หรือเรากลับพึงพอใจลึกๆ ที่เห็นว่าเขาอาจล้มเหลว นอกจากนี้เรายังหนุนใจเขาด้วยคำพยากรณ์ เพื่ออนาคตที่พระเจ้าทรงกำหนดหลังการทดลองหรือไม่ ในหนังสือเฝ้าเดี่ยวคลาสสิก My Utmost for His Highest ของ Oswald Chambers ได้อธิบายว่า พระเจ้าประทานการจำแนกวิญญาณให้คุณ เพื่อรับรู้สภาพฝ่ายวิญญาณของผู้อื่น เพื่อให้คุณทำหน้าที่เป็นผู้ทูลขอได้ เขากล่าวว่า พระเจ้าประทานการจำแนกแก่เราในชีวิตของผู้อื่น เพื่อเรียกเราให้อธิษฐานเผื่อพวกเขา ไม่ใช่เพื่อจะตำหนิหรือจะผิดพวกเขา เชมเบอร์สเตือนเราว่า หากเราไม่รักษาการทรงเรียกให้อธิษฐานทูลขอให้ดำเนินอยู่เสมอ เราก็จะเปลี่ยนการจำแนกวิญญาณให้กลายเป็นการวิจารณ์ ถ้าเราไม่ใส่ใจและไม่สนใจวิธีที่พระวิญญาณของพระเจ้าทรงทำงานในเรา เราจะกลายเป็นคนเคร่งศาสนาที่เสแสร้ง เราจะเห็นว่าคนอื่นล้มเหลวตรงไหน แล้วนำการจำแนกของเราไปใช้เป็นคำเยาะเย้ยและวิพากษ์วิจารณ์ แทนที่จะนำไปใช้อธิษฐานทูลเผื่อพวกเขา หนึ่งในภาระที่ละเอียดอ่อนและลึกล้ำที่สุดที่พระเจ้าทรงมอบแก่เราในฐานะวิสุทธิชน คือภาระแห่งการจำแนกเกี่ยวกับผู้อื่น พระองค์ประทานการจำแนกให้เราเพื่อให้เรายอมรับความรับผิดชอบต่อวิญญาณเหล่านั้น ต่อพระพักตร์พระองค์ และก่อร่างความคิดของพระคริสต์ในเรื่องพวกเขา เมื่อเราเห็นคนอื่นกำลังลำบาก เรามีทางเลือกที่จะทำได้ เราสามารถเป็นผู้ทูลขอ เช่นเดียวกับพระเยซู หรือเราสามารถเป็นผู้กล่าวโทษ เหมือนซาตาน ผู้เฝ้าระวังเลือกสิ่งแรก เพราะรู้ว่านั่นคือหน้าที่ของพวกเขาในการปกป้องชุมชนที่พระเจ้าประทานให้ ใช้ดาบแห่งพระวิญญาณ เพื่อจะได้เห็นพระประสงค์ของพระเจ้าสำแดงในชุมชนของเรา เราต้องทำหน้าที่เป็นผู้เฝ้าระวัง มิฉะนั้นชุมชนจะตกเป็นเป้าของศัตรูได้ง่าย ในสวนเอเดนการล่มสลายของมนุษย์ส่วนหนึ่งมาจากการละเลยหน้าที่ของผู้เฝ้าระวังดั้งเดิม คืออาดัม ปฐมกาลบทที่สองข้อที่สิบห้า อธิบายถึงพระประสงค์ของพระเจ้าต่ออาดัมว่า พระเจ้าทรงนำชายผู้นั้นไปไว้ในสวนเอเดน เพื่อดูแลและรักษามัน ความรับผิดชอบของเขาไม่เพียงแต่จะต้องดูแล หรือเพาะปลูกสวน แต่ยังต้องรักษามันด้วย คำภาษาฮีบรูสำหรับรักษาคือชามา ซึ่งเป็นคำเดียวกับที่คาอินใช้ในปฐมกาลบทที่สี่ข้อที่เก้า และเป็นคำเดียวกับผู้เฝ้าระวังในอิสยาห์บทที่หกสิบสอง พระเจ้าทรงแต่งตั้งให้อาดัมเป็นผู้เฝ้าระวังในสวนเอเดน ส่วนหนึ่งของบทบาทนี้คือการปกป้อง เพื่อให้สิ่งที่อยู่ในสวนนั้นยังคงอยู่ตามที่พระเจ้าตั้งใจไว้ตั้งแต่แรก ส่วนสำคัญของบทบาทผู้เฝ้าระวังคือวิธีที่คำว่าชามาถูกใช้ หลังจากที่พระเจ้าทรงขับไล่อาดัมและเอวาออกจากสวน พระองค์ทรงตั้งพวกเครูบไว้ เพื่อเฝ้าทางไปสู่ต้นไม้แห่งชีวิต ปฐมกาลบทที่สามข้อที่ยี่สิบสี่ คำว่าเฝ้าในที่นี้คือชมา เครูบซึ่งเป็นผู้เฝ้าระวังต้นไม้แห่งชีวิต จำกัดไม่ให้ผู้ใดเข้าถึง นี่เป็นตัวอย่างที่ช่วยให้เราเข้าใจ บทบาทของอาดัมในสวนเอเดน เขาควรจะควบคุมการเข้าถึง และเฝ้าระวังสิ่งที่ขัดกับพระประสงค์ของพระเจ้า เมื่อพญางูตั้งคำถามกับเอวาเกี่ยวกับพระบัญชาของพระเจ้า มันควรเป็นสัญญาณเตือนให้อาดัมระวัง แต่ในเวลานั้นเสียงเตือนของผู้เฝ้าระวังของเขากลับไม่ทำงาน อาดัมเงียบในขณะที่งูกำลังพูด เป็นไปได้ว่าอาดัมได้ยินบทสนทนาระหว่างเอวากับงู เพราะหลังจากที่เอวากินผลไม้แล้ว พระคัมภีร์กล่าวว่า นางได้ยื่นให้แก่สามีของนาง ผู้ซึ่งอยู่กับนาง และเขาก็กินด้วย ปฐมกาลบทที่สามข้อที่หก แม้ว่าเขาอยู่ตรงนั้น เขาก็ไม่ได้ทำหน้าที่ผู้เฝ้าระวังในสวนเพื่อปกป้องภรรยาของเขา ในทางตรงกันข้าม ต้นไม้แห่งชีวิตพร้อมเครูบได้เป็นแบบอย่างสิ่งที่อาดัมควรทำ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ถือดาบเพลิงซึ่งฟาดไปมาทุกทิศทาง ปฐมกาลบทที่สามข้อที่ยี่สิบสี่ พระคัมภีร์ใหม่ระบุว่าดาบของพระวิญญาณคือพระวจนะของพระเจ้า เอเฟซัสบทที่หกข้อที่สิบเจ็ด ในบริบทนั้น เครูบใช้พระวจนะอันร้อนแรงของพระเจ้า เพื่อปกป้องต้นไม้แห่งชีวิต ดาบนั้นหมุนไปทุกทิศทาง ปกป้องทุกทางออก คำตอบทุกคำถาม และยุติทุกการโต้เถียง อาดัมสามารถปกป้องเอวาได้ หากเขาเป็นเช่นเครูบ ใช้พระวจนะของพระเจ้าเพื่อตรัสปิดปากงู พระเจ้าไม่เพียงต้องการให้เราอยู่ในชุมชนเท่านั้น พระองค์ทรงต้องการให้เราเป็นผู้เฝ้าระวังเพื่อชุมชนของเรา เป็นเรื่องที่ดีที่เราอยู่ท่ามกลางผู้คน แต่เรายังต้องเป็นผู้ทูลขอที่มีชีวิตในหมู่พวกเขา ใช้พระวจนะของพระเจ้าเพื่อขจัดคำโกหกของศัตรู มิฉะนั้นคำโกหกเหล่านั้นจะเข้าถึงเมือง คริสตจักร เพื่อนและครอบครัวของเรา โดยไม่มีใครทัดทานหรือท้าทาย ในเอเฟซัสบทที่หก หลังจากเปาโลได้ระบุอาวุธแห่งสงครามฝ่ายวิญญาณ เขาได้กำชับผู้เชื่อถึงวิธีใช้ว่า จงอธิษฐานในพระวิญญาณทุกเวลา โดยการอธิษฐานและการวิงวอนทุกๆอย่าง เพราะเหตุนี้จงเฝ้าระวังด้วยความเพียร และด้วยการวิงวอนเพื่อธรรมิกชนทุกคนอยู่เสมอ เอเฟซัสบทที่หกข้อที่แปด ในมุมมองของเปาโล การทำสงครามฝ่ายวิญญาณไม่ใช่เพียงการต่อสู้ส่วนบุคคล แต่เป็นการต่อสู้ของชุมชน และพวกเราทุกคนมีบทบาท ผู้เฝ้าระวังที่จะต้องอธิษฐานเพื่อกันและกัน ด้วยดาบแห่งพระวิญญาณ เราต้องอธิษฐานและทูลวิงวอนทุกประการ เพื่อธรรมิกชนทุกคน เอเฟซัสบทที่หกข้อที่สิบแปด ภาพแห่งการทำสงครามฝ่ายวิญญาณในชุมชนนี้ นำเราไปสู่ด้านถัดไปของการเป็นผู้เฝ้าระวัง